ตอนนี้แดดออกนะคะ เมื่อกี้แดดหุบ แดดก็มาหุบหุบหุบอีกแล้วเห็นไหม นี่ อันนี้ก็เป็นกะเพราที่สาวปลูกนะคะ สาวจะมาตัดเพิ่ม นี่เนาะ แล้วเอาใบที่ไม่สวยนะคะออกเนาะ แล้วก็ตัดเพิ่มนะคะ เพราะว่าที่สาวมีอยู่อันเนี้ย ที่สาวสั่งมาอย่างละครึ่งกิโล เด็ดออกมาก็ได้แค่นี้นะคะ นอกนั้นเน่าหมด อันนี้ก็ต้องเอาทิ้งนะเนี่ย อันนี้ก็ไม่ดี เสียงฟ้าร้องมาแล้วนะคะ ลมก็มาด้วย ตัดออกไปเลย ไปใส่ผัดกะเพราวันนี้นะคะ นี่เนาะ ใบเก่าๆอย่างนี้ก็เลาะออก นี่มีใบออกมาอีกเยอะเลยในต้นนี้นะ เห็นไหม มีทั้งใบแก่ใบอ่อน นี่ก็ที่ตัดมาเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่รวมไป พอเป็นกระใสนะคะ เอาไปใส่อะไรนะ ไปใส่ผัดหอย ผัดกะเพราหอยนะคะ อยากกินหอยนาบ้านเรา แกงหอยใส่ขี้เหล็กเนาะ หรือว่าจิ้มน้ำพริกเฉยๆนี่แหละ นี่นะคะ เด็ดออก เด็ดออก อันนี้ใบที่เน่า เดี๋ยวเอาทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เด็ดออกให้หมดเลย ให้เขาแตกมาใหม่ หวังว่าคงไม่ตายหรอกเนาะ ไม่ตัดนะคะ เอามือละ อ่ะ ต้นนี้ก็เด็ดออก ต้นนี้ก็เหมือนกัน เนาะ เด็ดออกไปเลย ให้เขาแตกออกมาใหม่ ใบเก่าๆแห้งๆก็เอาออกเนาะ ลมมาแล้วนะคะ ฝนก็จะตกแล้ว เดี๋ยวสาวจะเอาไปผสมกับที่สาวตัดด้วยวันนั้นเนาะ อุ้ย ขาร่วง เอ้า ล้มจนได้ เด็ดแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ และนี่ก็เป็นผักทั้งหมดที่จะใส่ไปในผัดกะเพรานะคะเราก็จะเอากระเทียมกับพริกอันนี้เป็นพริกโขลกนะคะ ส่วนพริกอันนี้ก็จะเอามาหั่นเพิ่มสีสันนะคะ ให้สวยแล้วก็เป็นผักไปในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะที่ตัดวันนั้นนะคะ ในคลิปเนาะ2ลูกนะคะ ก็จะมาใส่ในผัดกะเพราหอยด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มผักก็คือต้นหอมที่มีเหลืออยู่นะคะ ก็จะใส่ไปด้วย2ต้นนะคะ ดับกลิ่นข้าวให้หอมเพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นใบกะเพราที่ไปเก็บมานะคะ แล้วก็ที่มีเหลืออยู่เนาะ ก็รวมกันก็ได้ประมาณนี้นะคะ สาวก็จะใส่ไปในผัดกะเพราหอยในวันนี้นะคะ ส่วนหอยก็หน้าตาแบบนี้นะคะ สาวซื้อมาเป็นแบบแช่แข็งนะคะ เป็นหอยนาหรือหอยเชอรี่ หรือหอยอะไรสาวไม่รู้นะคะ แต่ในซองเขาเขียนว่าแอปเปิล ก็น่าจะเป็นหอยเชอรี่เนาะสาวว่าเนาะ สาวก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะหั่นอันไหนชิ้นใหญ่ก็หั่นให้ชิ้นเท่าๆกันนะคะ จะได้สุกพร้อมกันเนาะ ก็มาหั่นผักกันค่ะ อันนี้โขลกเอาออกไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่ใส่เกลือนะคะ สาวจะมาไว้ใส่ มะเขือไม่ให้เขาดำเนาะ ก็มาหั่นมะเขือกันเลยค่ะ มะเขือปลูกเองนะคะ ก็หั่นตามชอบนะคะ มะเขือก็เริ่มแก่แล้วเนาะ สาวชอบกินสดนะคะมะเขือกินกับน้ำพริกสดๆเนาะ อันนี้ก็ได้2ลูกก็ยังดีนะคะ ที่ปลูกเองเนาะ ก็ใส่ไปในนี้นะคะ จะได้ ไม่ดำ อันนี้แก่แล้วเนาะ หั่นตามถนัดนะคะ แต่ถ้าเพื่อเป็นการระวังมือก็คว่ำแบบนี้เนาะ ก็หั่นแบบนี้ ก็ได้มะเขือนะคะ ไว้สำหรับใส่ ส่วนพริกสาวก็จะหั่นตามชอบเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนหั่นเลย
เราอยากให้เขาเพิ่มสีสันนะคะ ก็จะหั่นใส่ไปเลยนะคะ จะหั่นแบบนี้ก็ได้ ตามชอบแบบยาวแบบขวาง ใหญ่เล็กได้หมด เพิ่มสีสันนะคะ แบบนี้ก็ได้ กลมๆนะคะแล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่สะดวก ถ้าอยากให้สวยก็หั่นสวยๆ ชอบชิ้นเล็กก็หั่นเล็กๆชอบชิ้นใหญ่นะคะให้เป็นสีสันในผัดหอยเนาะ
อันนี้นะคะ แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมเราก็หั่นแบบนี้เลย ก็ใส่ให้เขาหอมขึ้นนะคะ นี่เนาะ ก็หั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ ทีนี้ก็มาตำพริกนะคะ ก็ ใส่ พริกลงไปนะคะ กระเทียมก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ วันนี้ใส่2 กีบ ก็ อันนี้เป็นพริกที่ปลูกเองเหมือนกันนะคะ สาวแช่แข็งไว้เนาะ ก็โขลกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ตั้งกระทะเตรียมกระทะแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมี พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะที่สาวตำไว้เมื่อกี้นะคะ ก็มีกะเพราพริกสามสี มะเขือนะคะ อันนี้ก็ต้นหอม อันนี้ก็ไว้สำหรับแต่งหน้านะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว อันนี้ก็จะใส่น้ำตาลด้วยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ สาวก็จะเตรียมไว้ตรงนี้เนาะ นี่นะคะ น้ำมันพืชก็เตรียมแล้วอันนี้ เราจะไม่ตั้งกระทะเปล่าอยู่ตรงเตานะคะ ที่เตาร้อนเนาะเพราะจะทำให้กระทะพังนะคะ กระทะสาวที่พังตรงนี้เพราะ เป็นรอยแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะลูกชายค่ะ ลูกชายทำกับข้าวทำเสร็จแล้วก็ไม่ยกออกจากเตานะคะ ตั้งไว้เนาะกระทะก็เลยไหม้นะคะ กระทะก็เลยเป็นรอย ก็คือไม่ตั้งกระทะ เปล่าตรงที่มีไฟร้อนนะคะ หรือที่ยังร้อนอยู่เนาะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็จะใส่พริกลงไปผัด อันนี้อาจจะกระเด็นนะคะ เพราะว่าเป็นพริกแช่แข็งเนาะ ก็ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้พริกให้กระเทียมสุกนะคะ ให้เขาหอม เราขอเปิดเครื่องดูดควันนะคะ พอผัดพริกกับกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หอยลงไปผัดค่ะ หอยอันนี้เขาก็ลวกมาสุกแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องผัดนานนะคะสาวก็จะปรุงรสเลยนะคะ ก็จะมีน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ก็ปรุงรสตามชอบนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะหอยเขาสุกแล้วค่ะ สาวก็จะใส่มะเขือลงไปผัดด้วยเลยนะคะ เพราะว่ามะเขือเขาชิ้นใหญ่ก็จะสุกช้าหน่อยค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อมาก็คือขาดไม่ได้ก็คือน้ำล้างครกนะคะ <laughs> สาวก็จะใส่ลงไปเนาะ ก็ปิดฝารอให้เขาเดือดนะคะ พอเดือดแล้วก็มาใส่ผักอย่างอื่นลงไปค่ะ มะเขือชิ้นใหญ่นะคะ ก็จะสุกช้าหน่อย ก็ใส่ไปเลยนะคะ ผัดให้เข้ากัน หอยบางอันตัวใหญ่นะคะ แต่สาวไม่ได้หั่น อยากให้เขาเห็นชิ้นตัวใหญ่ๆ พอดีเขาจะหดนะคะ ใส่พริกสามสีลงไป ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วค่อยมาชิมรส กลิ่นหอมนะคะ แต่ว่ารสชาติต้องชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนว่าต้องปรุงอะไรเพิ่ม น้ำเยอะจะได้ราดข้าวนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม พอดีแล้ว รสชาติที่ชอบแล้วนะคะ ก็ใส่หัวหอม ใส่ใบกะเพราลงไปคลุก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ว้าว ออกมาสวยอยู่นะคะ นี่นะคะก็ได้ ผัดกะเพราหอยนะคะ ผัดกะเพราหอยร้อนๆ กลิ่นหอมนะคะ มีใบกะเพรา ยังควันขโมงอยู่เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกะเพราหอยเนาะ เห็นไหมคะ ควันยังขโมงอยู่เลย ผัดกะเพราหอยใส่ผักที่เรามีในสวนนะคะ ก็จะมีมะเขือที่เก็บมาในสวนนะคะ แล้วก็พริกซื้อมา <laughs> ส่วนพริกกับกระเทียมที่ตำใส่ที่แรกก็เป็นพริกที่ปลูกเองนะคะ เสร็จแล้ว รสชาติอร่อยนะคะ หอมด้วยไม่เหม็นคาว จะทำยังไงให้เห็นชัดๆ ผัดกะเพราหอย ทีนี้ก็ไปจัดจานนะคะ จะได้ทานข้าวกันค่ะ
ฝนตกฝนตกจัดจานนี่นะคะสีสันหน้าตาน่าทานไหมคะน้ำเยอะเพราะสาวชอบราดข้าวนะคะนี่ก็จะมาตักใส่จานสวยๆก่อนนะคะถ่ายเป็นปกคลิปเนาะ ผัดกะเพราหอยนะคะครั้งแรกสาวเคยจะเอามาลาบ
ผัดกะเพราหอยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาน่าทานนะคะ สีสันก็น่าทานเหมือนกันค่ะ รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ อร่อยมากด้วยค่ะ ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคะ อร่อยนะคะ สาวเคยแต่เอามาลาบนะคะ แล้วก็ใส่ในแกงขี้เหล็กเนาะ อันนี้ก็เป็นหอยแช่แข็งนะคะ ที่หาซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นหอยนาหรือหอยแอปเปิลหอยเชอรี่นะคะ ที่ใน นี้ในซองเขาเรียกเนาะ อร่อยนะคะ หอมหอมน่าทาน ไปลองทำทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็จะขอตัวไปทานก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ